ขอท่านทั้งหลายจงทำจิตใจให้ผ่องแผ้วแข็งแรงร่าเริงมั่นคงและแจ่มใส จงสลัดความง่วงเหงาหานอนเสื่องซึมหดหู่ ด้วยอาการของถีนมิทธะให้สิ้นไปเถิด ผู้ใดได้ปราโมทย์อันเกิดจากธรรม ได้ดื่มรสแห่งธรรมอันพระตถาคตทรงยกย่องว่าเลิศกว่ารสทั้งปวงเพราะไม่เจือด้วยทุกข์และโทษ ยิ่งดื่มยิ่งสงบประณีตไร้ความกระวนกระวาย ยิ่งดื่มยิ่งหวานชื่น เหมือนบริโภคอ้อยจากปลายไปหาโคน ส่วนรสแห่งโลกนั้นเจืออยู่ด้วยทุกข์และโทษนานาประการ ต้องกังวลต้องหวาดระแวง ความสุขแห่งโลกมักจะจบลงด้วยความทุกข์ โลกียรสยิ่งดื่ม